ครับ สวัสดีครับ วันนี้โรงเรียนโนนสูงทีนี้ก็เปิดการเรียนการสอนภาคเรียนที่2ครับภาคเรียนที่1/63นะครับวันที่2กรกฎาคม63ครับเมื่อวานนี้เป็นเปิดวันแรกนะครับตามคำสั่งของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ เชิญท่านรองฝ่ายบริการนะครับ ตอนนี้เราก็ดำเนินการ ระยะห่างทางสังคมนะครับ ลองวันนี้เราจากผลการดำเนินงาน ที่เมื่อวานกับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับลองเล่าให้ฟัง
ครับการดำเนินงาน
การจัดสถานที่การดูแลนักเรียนการเข้าออก
เราตั้งแต่เมื่อวานนะครับ สังเกตว่านักเรียนจะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย เรียบร้อยดีนะครับมีเป็นแถวเป็นแนวแล้วก็ ความสะอาดอะไรเด็กก็รักษาความสะอาดดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางขึ้นบริเวณต่างๆในภายในห้องเรียนนะครับ เด็กของเรารักษาความสะอาดบริเวณได้ดีมากนะครับ2 วันที่ผ่านมาจากที่การประเมินนะครับ แล้วก็ ส่วน เรื่องของระยะห่างด้วยความที่เด็ก เขามาเจอกัน2 วันแรกก็ยังจะต้องมีข้อแก้ไขปรับปรุงบ้างเล็กน้อยนะครับในการระยะห่างส่วนการสวมหน้ากากอนามัยนั้น เด็กสามารถทำได้100%เต็มนะครับ สามารถทำได้แล้วก็ แนวปฏิบัติได้อย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็ส่วนกับการล้างมืออะไรต่างๆ เด็กเขาก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ ทั้งโรงอาหารทั้งการปฏิบัติตนตามสถานที่ต่างๆ ที่โรงเรียนได้จัดไว้ให้นะครับถือว่าอยู่ในขั้นเกณฑ์ดีครับผม2 วันที่ผ่านมานะครับ
โรงอาหารเป็นไงเด็กมีเด็กเขาตรงเข้าแถวซื้ออาหาร
มีการเข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยครับเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็จะมี แออัดบ้างในช่วงบางเวลานะครับ แต่เด็กเขาก็พยายามที่จะรักษาระยะห่างได้นะครับ แล้วก็ กินอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
ที่ร้านอาหารพอไหมแบ่งเด็กจาก
ครับ ที่ทานอาหาร
3,000 เหลือ 1,500 แล้วก็7เหลือ 700แบ่งหน้าหลัง
ที่ทานอาหาร แบ่งหน้าหลัง700ตามที่สำรวจดูนะครับ มันก็จะมีบางที่ ถ้าเรา ก็เพียงพอนะครับ สถานที่ที่เราจัดไว้ให้เพียงพอสำหรับเด็กประมาณ700-700 คนนี่พอนะครับ ในการที่จะนั่งรับประทานอาหารกะที่เราทำนะครับ ก็ถือโอเคครับ ที่ผ่านมา2 วัน
สหกรณ์
สหกรณ์ของเรา
เราจัดระยะห่างได้
จะระยะห่างนี้เนื่องจากว่าสหกรณ์ห้องแคบมาก แล้วก็เด็กมีเวลาพักแค่2คาบ นะครับ แล้วก็เวลาเข้าไปในสหกรณ์มันก็อาจจะแออัดนิดนึง แต่ก็เด็กก็พยายามนะครับ มีความพยายามที่จะ รักษาระยะห่างได้นะครับ ครับผมถือว่าโอเคอยู่ครับ เด็กให้ความร่วมมือดีนะครับ
สักเต็ม10ให้เท่าไหร่จากเมื่อวานนี้วันที่1วันนี้วันที่2 เดี๋ยวพาเปิด
เต็ม 10ผมว่าคะแนนน่าจะได้7 ถึง 8นะครับ
แต่อาจจะมีส่วนที่พัฒนาบ้างบกพร่อง
7 8 ครับมีบกพร่องบ้างที่เราจะต้องพัฒนาปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับ
อย่างกรณีครูอย่างผมก็ใส่ปกติก็ไม่ได้ใส่แต่มาอยู่กับเด็กก็ต้องใส่แล้วก็แต่เพิ่นสอนในห้องก็จะเป็นต้องถอดแต่ก็ห่างกับเด็กไม่ได้ไปกอดคอนัวเนียกับเด็กไม่ได้
ครับ รักษาระยะห่างโอเคครับ อย่างนี้ดีถูกต้องครับ
แต่แบบนี้ก็ห่างกันได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราจะอยู่ใกล้ชิดใกล้ไปหาใครแล้วก็เข้าไปพูดคุยนะครับเน้นนักเรียนแบบนี้ครับวันนี้ต้องขอบวันนี้ฝนตกด้วยนะครับขอให้นักเรียนเดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับครับ ฝนตกได้ครับ <laughs> ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ